สวัสดีจ้าพี่น้องมายางน้ำพิมพ์อีกแล้วจ้ะ ยางอยู่เทิงภูเขาจ้ะพี่น้อง บรรยากาศในป่าในเขาก็ สวยงามด้วยธรรมชาติจ้ะ สำหรับคนมักธรรมชาติ หวังว่าพี่น้องจะบ่เวียนหัวเนาะจ้ะ ชมป่าน้ำกันจ้ะชมธรรมชาติ ชมเขา เขาอันนี้ก็ อยู่บ่ไกลจากบ้านเท่าใดจ้ะ ข้างล่างนั่นก็สิเป็น อ่าอีหยังเนาะ ทางนั่นก็สิเป็น สนามฟุตบอลจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นเขา อ๋อ อีกฝั่งทางนี่ก็สิเป็นบ้านคนจ้ะพี่น้อง เขาก็สิอยู่ตรงกลาง ธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่ แต่ตรงนี้คือจัง บ่ทันได้ออก หน่วย บางหมองก็ออกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องหน่วย โอ้ยบรรยากาศ โอ้ เมื่อย อันนี้จ้ะพี่น้อง คือจังกระเทียมปลาแต่ว่าบ่แม่นเด้อจ้ะ อ่าดอกเขาหอมหอมจ้ะแต่ว่าพิมพ์บ่ฮู้ชื่อจ้ะ ภาษาสวีเดนมันเอิ้นยากพิมพ์ บ่ฮู้จักชื่อเขาจ้ะ บรรยากาศกะ อืมสวยงาม เขียวชอุ่มชุ่มช่ำ ขนาดฝน บ่ตกมาน่าจะเป็นสองอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง มือดีขึ้นดีกะ สิมีกวาง มาย่างเนาะจ้ะให้เห็นแต่ว่า เดี๋ยวนี้พิมพ์บ่เห็นเขาจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสี่โมงแลงแล้วจ้ะ ธรรมชาติ คนอยู่นี่เพิ่นอยู่กับธรรมชาติจ้ะพี่น้อง บ้านแน่เขาแน่ สวนแน่หยังแน่เนาะจ้ะ งามอีหลีจ้ะ สำหรับ คนชอบธรรมชาตินะจ๊ะ นี่เนาะจ้ะจ้าว่าแม่นอ่า เด็กน้อยมาเฮ็ดพิมพ์ว่าบ่แม่นดอกจ้ะ เบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ เขาเจ้ามาเฮ็ดซุ่มไว้เหลียวเบิ่งบ่แม่นน่าแม่นเด็กน้อยดอกจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นแม่นเด็กน้อย คงสิ ยกกิ่งไม้กิ่งใหญ่ๆบ่ได้ดอกจ้ะ พิมพ์ว่าน่าจะเป็นคน ไร้บ้านหรือเปล่ามามา แอบอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าอยู่นี่ มันอยู่ยากเด้อจ้ะมันบ่คือบ้านเฮา เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวนะจ้ะ หรือว่าคนเขามาเฮ็ดซุ้ม ให้สัตว์ป่าอยู่ก็บ่จักจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ แค่เดาๆเอาจ้ะ บรรยากาศดีบ่จ้ะพี่น้อง เทิงเขา พื้นที่ก็สิประมาณ น่าจะสี่ห้าไร่ได้เนาะจ้ะ ภาพก็สิสั่นแหน่หยังแหน่ต้อง ขอโทษเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ธรรมชาติ สวยงามจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพ้อกันมื้อหน้า มื้อนี้เป็นคลิปพามาชม ธรรมชาติสวยงามของป่านะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคน พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า ฮอดทางแล้วจ้ะพี่น้อง พิมพ์กะสิย่าง กลับบ้านแล้วจ้ะ